3 สัปดาห์กับการทำงานที่ตั้งห่างไกลจากบ้าน วันนี้เป็นวันหยุดของมารีน เธอใช้เวลากับการเดินเที่ยวตามที่ต่างๆ จนมาหยุดพักที่คาเฟ่ ร้านตกแต่งสวย ด้วยโทนสีขาว ดอกลิลลี่ขาว กลิ่นกาแฟหอมกลุ่น บรรยากาศร้านที่นี่ เหมือนร้านที่เมฆพามารินไปและขอเป็นแฟนอย่างจริงจัง มารินนั่งดื่มกาแฟและฟังเพลงผ่านมือถือของเธอ ความห่างและเวลาที่แตกต่างกันมาก ทำให้มารินไม่กล้าที่จะโทรหาเมฆ เพราะตอนนี้น่าจะเป็นเวลาตีหนึ่ง ความเหงาที่คิดถึงเมฆทำให้มารินพูดกับตัวเอง
เมื่อไหร่เมฆจะมาหาเนอะ
ในทันใดนั้น เพลย์ลิสต์เพลงอินดี้ที่เธอเปิดไว้ก็สุ่มขึ้นมาเพลงหนึ่ง เพลงที่เธอเคยซ้อมร้องและขึ้นประกวด รอยยิ้มที่ส่งมาให้ข้างสนาม ทำให้เพื่อนๆของมารีน แอบอิจฉามารีน ที่ได้รักกับคนที่เธอชื่นชม
ออกซิเจน คือ O2 แต่ you คือเธอคือลมหายใจ เธอเหมือนอากาศยามเช้าเติมเต็มฉันให้สดชื่น